ทำใจเป็นธรรม ตอนที่1มานะ9ชีวิตมีทั้งวันวันนี้และวันพรุ่งนี้ เมื่อปัจจุบันธรรมเป็นสิ่งสำคัญของชีวิต ชีวิตในวันนี้จึงเป็นเรื่องที่ควรคำนึงมากกว่าการใดๆ วันนี้มีไว้สำหรับแก้ไขไม่ใช่แก้ตัว แก้ตัวคือไม่ยอมรับความจริงในการทำผิดของตน พยายามผลักความผิดไปให้ผู้อื่นหรือสิ่งแวดล้อม แก้ไขคือยอมรับความจริงหากมีอะไรผิดพลาด บกพร่องก็ยอมรับผิดแล้วพยายามแก้ไข ปรับปรุงพัฒนาตนเอง คนดีชอบหาดูจุดบกพร่องของตน มีหิริโอตตัปปะละอายแก่ใจกลัวบาป คนชั่วชอบหาดูจุดบกพร่องของคนอื่น จับผิดคนอื่นและคิดไปว่าเราดีเขาไม่ดี เมื่อเขาดีกว่าก็คิดอิจฉาริษยา น้อยใจ ถ้าดีกว่าเขาก็คิดถือตัวถือตนดูถูกดูหมิ่นเขา เป็นสภาวะที่เกิดอัตตาเกิดตัวตน อัตตาตัวตนและทุกข์เป็นบริษัทเดียวกัน อัตตาตัวตนสร้างขึ้นใช้เวลานานแสนนาน เป็นเวลาหลายภพหลายชาติด้วยอำนาจอวิชชา กิเลสตัณหาอุปาทานคิดผิดและสำคัญผิด สำคัญผิด9อย่างหรือมานะ9 1. เป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญตัวว่าเลิศกว่าเขาก็ผิด 2. เป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญตัวว่าเสมอเขาก็ผิด 3. เป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญตัวว่าเลวกว่าเขาก็ผิด 4. เป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวว่าเลิศกว่าเขาก็ผิด 5. เป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวว่าเสมอเขาก็ผิด 6. เป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวว่าเลวกว่าเขาก็ผิด 7. เป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตัวว่าเลิศกว่าเขาก็ผิด 8. เป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตัวว่าเสมอเขาก็ผิด 9. เป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตัวว่าเลวกว่าเขาก็ผิด เมื่อใจดีจะไม่มีความคิดเป็นเราเป็นเขา แต่จะเห็นสัตว์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้เห็นเป็นหลักเป็นกิริยา คนเรานั้นเมื่ออยู่ในสมมติโลก เราต้องอยู่ด้วยกันหลายคนมองเห็นเป็นธรรม ไม่ให้ตัวตนเข้าไปยึดควบคุมจิตเป็นโอปนยิกธรรม น้อมเข้ามาหาตนเสมอ พอใจไม่พอใจศึกษาเป็นธรรมแยกแยะเป็นธรรม พิจารณาเป็นธรรมอริยสัจสี่สติปัฏฐานสี่ ใครทำให้เสื่อมลาภหรือ มีลาภ ใครทำให้เสื่อมยศหรือมียศ ใครทำให้ถูกนินทาหรือ สรรเสริญ ใครทำให้ทุกข์หรือสุข ใครก็ไม่สำคัญตัดออกจากความคิด ไม่มีใครไม่มีเขาไม่มีเรามีแต่ทุกข์ และคิดหาทางออกจากทุกข์ให้ได้ พยายามลดอัตตาตัวตนลดกิเลสลดทุกข์ ใครทำความดียินดีอนุโมทนาในการทำความดี ใครทำความชั่วก็ให้เห็นปัญหาในการทำความชั่ว ใครไม่สำคัญเห็นเป็นกิริยา เมื่อใครทำความชั่วในสังคมเรา รักษาใจเราเป็นกลางกลางสุขภาพใจดีใจดีมีเมตตา ยกขึ้นมายกการทำชั่วขึ้นมาพิจารณาใครไม่สำคัญ หาวิธีแก้ไขตักเตือนสำรวม ระวัง จัดการตามกฎหมาย จัดการตามวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ให้ลดปัญหาสังคมลง ใจเราให้ตั้งมั่นในเมตตากรุณามุทิตา อุเบกขา และมานะละอัตตาให้ได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ วันนี้